คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หนิงและเบลล่าค่ะ ก็มาดักรอพี่ซูโม่และพี่เคนโดที่โรงเรียนกันเลย
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ พูดอะไรนะแม่
สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือพี่ซูโม่และนี่คือน้องเคนโดนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แล้ววันนี้ไม่ไปทำงานกันเหรอครับ
เพราะว่าไม่มีงานก็มาโรงเรียนครับ
อ๋อ แนะนำกันหน่อยว่าแต่ละคนอายุเท่าไหร่กันแล้วซูโม่
สวัสดีครับ
อายุเก้าขวบครับ
เคนโด
อายุหกขวบครึ่งครับ
เบลล่า แปว <laughs> ครอบครัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่ารักและก็เด่นชัดที่สุดคือความจำมั่มนะคะ โดยเฉพาะเคนโดที่ตอนนี้โอ้โหจำมั่มมากโดยเฉพาะที่แก้มนะคะ แต่กว่าจะมาจ้ำม่ำแบบนี้เนี่ยก็มีอุปสรรคเหมือนกัน ได้ข่าวว่าซูโม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยเหรอคะเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะเพราะ ตอนอายุประมาณขวบเจ็ดเดือนนะคะ
ค่ะ
เขาเป็นโรคลำไส้กลืนกันคือโรคอ้วนสำหรับเด็กค่ะ
ตอนนั้นหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดอะค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควร
ตัวใหญ่ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่ายังไงอะคะต้องทำยังไง
เออพอดีอาการก็คือเขาจะอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดแต่เขาไม่ไม่งองแงเท่าไหร่
ค่ะ
เราเห็นอาการแบบผิดปกติเราก็พามาโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่างั้นขอเป่าก่อนเอาลมเป่าเข้าไปในลำไส้
เผื่อมันจะหลุดออกจากกัน
ใช่พอสองรอบแล้วมันไม่หลุดแล้วคุณหมอเลยบอกว่าขอผ่าออกนะคะไม่งั้นไส้มันจะแตกอะค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่เครียดไหมคะ
เครียดเหมือนกันเพราะเขายังเด็กเขาต้องดมยาสลบด้วย
การผ่าหรือว่าลักษณะของการรักษานี่มันเป็นยังไงคะคุณแม่
ก็คือเหมือนผ่าไส้ติ่งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอผ่าเสร็จเขาก็จะเอาลำไส้เนี่ย เย็บติดกับผนังเพื่อจะไม่ให้มันดูดกันเข้าไปอีกแล้วเลยทานอาหารได้น้อยลง
น้ำหนักลดลงไหมคะหลังจากที่ทำ
ลดลงเยอะ
ลดลงเยอะขนาดไหนคะ
ก็พออ้วนๆเสร็จก็ค่อยๆผอมลงมาเรื่อยๆใช่
เป็นเหมือนอีกคนหนึ่งไปเลย นั่นสินั่นหนิงก็ว่าซูโม่ดูสู้ไปนะลูก
ผมก็เลยกินน้อยลงเรื่อยๆแม่ต้องบังคับผมกินนะไม่งั้นผมไม่กินแน่อดอดเล่นเกมอดทำอะไรเลยเอามาผมอยากให้บังคับผมให้ผมอ้วนเร็วๆน้องผมกินเยอะกว่าผมสู้น้องไม่ได้
น้องซูโม่นะคะ เวลาที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะเขาทานข้าวเก่งมากเลย แต่จะทานช้า เพื่อนๆมาคุยอย่างเงี้ยเขาจะคุยกับเพื่อนก่อน แต่พอเพื่อนจะไปอย่างเงี้ยทานแล้วแล้วก็เลยเสร็จช้าเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส มี สัมมาคารวะมีมารยาทเวลาพูดคุยกับคุณครูก็จะมีครับอะไรเงี้ยลงท้ายแล้วก็ช่วยเหลือคุณครูเวลาคุณครูถือของถืออะไรเงี้ยค่ะ มีแบบว่าเวลาเพื่อนไม่เข้าใจเขาก็จะเข้ามาช่วยอธิบายให้ฟัง และถ้าเกิดซูโม่ไม่เข้าใจเงี้ยเขาก็จะกล้าที่จะถามเพื่อน
เคนโดละเซ
คนนี้
เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมลดความอ้วน
ใช่ค่ะ
ทำไมอะลูกทำไมถึงอยากลดความอ้วนคะ
เพราะอะไรเขาขึ้นแล้วป๊าป๊าไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนเล่าให้พี่เขาฟังดิขึ้นแล้วป๊า
ขึ้นรถยังไงไหนเหนื่อยขนาดไหน
นั่นเนี่ยว่าหลังคน ยังไม่ทันอะไรจะตกแล้วค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักตัวใหญ่ใช่ไหมลูก อ้าวแล้วทำไมซูโม่ไม่ช่วยเคนโด
ช่วยครับตามตูดขึ้นไปเลยครับ
ช่วยแล้วเหรอ ดันดันอย่างนี้กันเข้าไปเลย ก็ยังไม่ขึ้น จะมาทับซูโม่เอา
ขึ้นครับ
ทับไหม
ครับ
ทับด้วยเหรอ แต่ว่าตอนนี้เคนโดเองก็กำลังเริ่มที่จะลดความอ้วนแล้วที่การลดยังไงบ้างคะคุณแม่
ใช่ค่ะ คือทุกทีเขาจะกิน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 จนเยอะเกินเราจะเบรกเขาว่าอิ่มแล้วพอแล้วนะ
เหตุผลของการเกิดความอ้วนเนี่ยเป็นเพราะว่าที่บ้านมีค่านิยมให้ทานเยอะอยากให้จ้ำม่ำหรือเปล่าคะหรือว่าด้วยนิสัยเขาชอบทานอยู่แล้ว
อ๋อไม่ค่ะ เขาทานเขาชอบทานเห็นของที่เขาโปรดเขาชอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะกินเยอะ
น้องผมชอบหิวกินนับเดียวย่อยเร็วมากหิวเลยเวลาอร่อยนะครับผมน้องผมจะสั่งสั่งสั่งตลอด วันนี้เคนโดกินหนึ่งจานครับไอ้งานจุกไอ้งานจุกสับปะรดคือของโปรดของผมครับ
เคนโดอยู่โรงเรียนก็เป็นเด็กน่ารักเช้ามาเนี่ยเขาจะรับผิดชอบจดการบ้านทำงาน ไม่เข้าใจเขาก็ถามอยู่คนนี้ตรงได้ไหมครับ ตรงนี้ถูกไหมเพื่อนชอบเพื่อนๆบางคนหยิกแก้ม ดึงแก้มแล้วก็กอด แต่ยกไม่ไหวเพราะตัวใหญ่ตัวโตทานข้าวทานเก่งนะ แต่หลังๆนี่จะลดลงอย่างที่เขาบอกแหละ เพราะว่า น้ำหนักตัวมากขึ้น
ทีนี้มาเข้าเรื่องของโรงเรียนบ้างดีกว่านะคะตอนนี้ทั้งคู่เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ได้ค่ะ
สารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมก่อนไหมคะ
ก็บอกเขาว่าเราจะย้ายโรงเรียนมาโรงเรียนนี้โรงเรียนใหม่แล้วก็มาดูสถานที่แล้วก็เขาก็โอเค
และยิ่งพอมีพี่น้องเรียนด้วยกันก็อุ่นใจกันมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ตอนเข้าโรงเรียนช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ มีปัญหาร้องไห้กระจองงแงมั้งคะ
ก็ร้องไห้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเลยเหรอ คือหมายถึงว่าพอมาส่งปุ๊บก็ร้องเลย
ร้องแล้วแต่แป๊บเดียวก็เงียบ
เห็นลูกร้องไห้ ตอนนั้นจิตใจคุณแม่เป็นยังไงมั่ง
ก็โอ้โห ก็เสียใจอ่ะแบบอืมแต่ยังไงต้องตามทำใจอ่ะ
เสียใจเนาะ
ไม่งั้นเขาก็จะร้องแล้วติดเราไปตลอดเงี้ยไม่ไม่อยากจะเข้าโรงเรียน
อืม ค่ะ ของหนิงเนี่ย หนิงร้องไห้ พอลูกวิ่งหนีหายไปเลยแล้วก็ไม่มองย้อนกลับมาดูแม่อีกเลยเพราะว่าชอบไปโรงเรียนใช่ไหมคะทีนี้พอมาโรงเรียนกันแล้วนะคะดีใจไหมได้มาเรียนโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ
ดีใจครับ
ให้แยกกันเอามะ
ไม่เอา
ไม่เอาเวลามาโรงเรียนด้วยกันเนี่ย มีช่วยกันบ้างไหมมีใครมาแกล้งน้องมีใครมาแกล้งพี่มะ
มีน้องมีผมไม่มี
ตัวใหญ่ขนาดนี้กลัวมะ
บ้างบอล อ้วนเหมือนกัน คนดีเหมือนกันครับ
อ้วนเหมือนกันเลยมาแกล้งกันเลย
ผมต้องดูแลน้องถ้าเวลาน้องโดนรังแกผมก็ต้องไปช่วยช่วยดูแลน้องอยู่ใกล้ๆ
แล้วซูโม่ช่วยน้องยังไงคะ
บอกว่าเลิกกันได้แล้วเดี๋ยวก็ฟ้องพ่อเลย
อ๋อใช้วิธีฟ้องพ่อเลยแล้วหยุดมะ
เขาก็เขาก็หยุด
แล้วการดูแลกันและกันล่ะคะระหว่างพี่น้อง
เขาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาอยู่โรงเรียน
ค่ะ
คุณแม่มารับช้าก็จะให้พี่โทรตามคุณครูก็จะบอกว่านอนโรงเรียนเลยไหม
อ๋อไม่อยากนอนที่โรงเรียน
ใช่
ผมบอกว่าแม่มารับช้าจังก็ร้องไห้เงี้ยแม่อยู่ไหนอยากให้แม่มารับเร็วๆบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็มารับแล้วก็เลยให้โทรศัพท์เธอเลยเขาบอกว่าแม่ก็จะถึงแล้ว
กลัวนอนโรงเรียนผมก็กลัวแม่ไม่มารับอ่ะกลัวแม่ทิ้งอยู่ที่นั่นผมเลยร้องไห้เวลาแม่มารับแล้วผมก็หยุดร้องไห้ครับ
พี่ชายก็ดูแลน้องดีบางทีก็มาถามว่าน้องงานไปถึงไหนเหลืออะไรมั่งสอบได้กี่คะแนนก็จะห่วงน้องนะแล้วก็บอกไปว่าได้คะแนนเท่านี้นะอะไรเราก็ต้องไปสอนน้องอ่านนะบางทีน้องขึ้นมาอาจจะมาสายหน่อยเพราะรถติดเขาก็เดินมาส่งแล้วก็มาบอกคุณครูว่ามาสายเพราะว่าอะไรอย่างนี้อ่าเขาจะมาแจ้งให้ช่วงหลังๆเนี่ยคุณครูอยากให้เขาดูแลตัวเองก็จะบอกว่าเดี๋ยวให้น้องขึ้นมาเองนะอ่าพี่ก็ส่งบันไดก็ทีน้องเข้าห้องแล้วก็ขึ้นบันไดไป
ถ้าเกิดว่าน้องขาดเหลืออะไรเงี้ยคือเขาจะให้น้องตลอดเขาจะมีน้ำใจเวลาถือของจะช่วยน้องช่วยเหลือว่าเออหนักไหมทำอะไรอย่างเงี้ยจะช่วย
โก้ชอบไปหาน้องเคนโด
แอบมองไม่ให้น้องเห็น
เขารักน้องเขามากเลยขนาดเหลือน้ำให้กินด้วย
สองพี่น้องโตขึ้นมาเนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะกันบ้างไหมคะ
มี
มี
มีเหรอคะไหนเล่าให้ฟังดิคะทะเลาะยังไงคะคุณแม่
ก็คือจะเล่นด้วยกันแล้วบางทีก็จะแบบว่าพี่เบื่อละไม่อยากเล่นละน้องก็จะแบบเล่นหน่อยหน้าอะไรเงี้ยชวนไปเล่นแล้วแบบไม่เล่น
เวลาทะเลาะเขาทำยังไงเอออยากเห็น
ก็แบบว่านี่เขาจะไปแกล้งคนนี้
อ้าวกลายเป็นน้องแกล้งพี่
แกล้ง ใช่
แกล้งยังไงครับ
แกล้งไงครับ
ไอ้กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ก็แล้วก็ไปปิดประตูปิดประตูแล้วก็แล้วเด็กก็กลัวแล้วครับ
อ๋อเหรอแล้วพี่พอน้องแกล้งทำไงคะยอม
น้ำ
ยอม เป็นพี่ที่ดีมากแต่
เคยต่อย
คอยต่อยน้องด้วย
นิดนิดเดียว
นิดเดียวแล้วน้องร้องไห้ไหมคะ
อืม
คุณแม่ล่ะคะ
ชอบไปฟ้อง
รับมือยังไงพอเห็นน้องลูกทะเลาะกัน
ทะเลาะกันใช่ไหมคะก็ถ้าทะเลาะกันก็จะตีคนนี้ก่อน ตีแล้วก็พูดเหตุผลให้ฟังว่า
เป็นพี่
อืม
หนูเป็นพี่หนูต้องดูแลน้องห้ามทะเลาะกับ
ดูแลน้อง
อืม
น้องเพราะเรามีกันแค่สองคน
สิ่งที่เน้นมากที่สุด ในการเลี้ยงลูกทั้งสองคนสิ่งที่ปลูกฝังกับลูกเรื่องอะไรบ้างคะ
หนูอยากให้แม่อุ้มหนู
คือถ้ามีเวลาก็ให้เขาทำเรียนเต็มที่เลย
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะมีงานข้างนอกเงี้ย
ค่ะ
ก็ให้เขาทำ
ก็มีผลงานต่างๆมาให้ดูกันสิ่งที่สำคัญคือเน้นเรียนก่อน
ใช่ค่ะ ใช่เรียนก่อน
เรียนกันหนักไหมครับ
ก็หนักพอสมควร
เรียนกันหนัก หนักกันพอสมควรนะ มาถึงคำถามสุดท้าย ถามทั้งซูโม่ ถามทั้งเคนโดนะคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะซูโม่อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นตำรวจอยากหาหมอนักกีฬา
ประโยค สามอย่างเลยอ่ะแล้วเคนโดล่ะอยากเป็นอะไร
อยากเป็น นักบิน
อยากเป็นนักบิน
เฮ้ยขอไปด้วยดิ
แต่นักบินเนี่ยน้ำหนักต้องลดกว่านี้อีกก็เปล่า ต้องลดอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเรานะคะจะเป็นกำลังใจให้เคนโด
อย่าพุงติดติดหมด
ลดน้ำ เดี๋ยวพุงทำไมนะลูก
อย่าพุงติดไปกดมันอื่น
ใช่ เดี๋ยวพุงมันจะไปกดปุ่มอื่นนะ เดี๋ยวบินไม่ได้นะ อันไหนขมแมวพุงให้ดูซิอ่าเดี๋ยวคราวหน้านะ เราจะเจอเคนโดเวอร์ชั่นผอม และนี่ก็คือความน่ารักของครอบครัวน้องซูโม่และน้องเคนโดนะคะ ที่คุณแม่เน้นอย่างมากเลยว่าการเรียนต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็สองพี่น้องก็ต้องรักกันด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเลี้ยงลูกนะคะ
แยกกัน
แล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของความผูกพันระหว่างพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงของ Baby Talk เพื่อเป็นการแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับโรค
ลำไส้กลืนกัน
ลำไส้กลืนกัน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มีหลายคนนะคะอาจจะสงสัยเกี่ยวกับโรคลำไส้กลืนกันนะคะ ก็คือภาวะที่ลำไส้ส่วนต้นจะมุดเข้าไปสู่ลำไส้ที่อยู่ส่วนท้ายกว่า สาเหตุเนื่องมาจากว่ามันมีการไม่สมดุลภายใน โพรงของลำไส้ตรงนั้น ซึ่งอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มีการขยายตัวนะคะ เนื่องจากมีการอักเสบติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นภาวะลำไส้อักเสบ หรือว่าจากการเป็นหวัด อาจจะมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ก็คืออาจจะมีติ่งเนื้อนะคะที่อยู่ในโพรงของลำไส้ เวลาที่ลำไส้บีบตัวเนี่ยนะคะ มันก็เลยจะทำให้ตรงนี้มันมุดเข้าไปอยู่ส่วนท้ายได้ ช่วงอายุที่พบบ่อยก็คืออายุประมาณ ห้าถึงเก้า เดือน ฉะนั้นเด็กวัยนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถบอกได้ว่าเขามีอาการปวดท้อง คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตอาการร้องไห้ของเขา จะมีอาการร้องกรีดตัวงอนะคะ มือเท้าเกร็ง แล้วก็มีอาเจียน ส่วนอาการระยะท้ายนะคะ ก็คือจะมีถ่ายอุจจาระออกมาเป็นมูกเลือด อันนี้ก็แสดงว่าเป็นรุนแรงมากขึ้น ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ย จะมีภาวะลำไส้เน่าตาย ซึ่งเป็นอันตรายมากนะคะ ก็จะมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็เสียชีวิตได้ การวินิจฉัยอาจจะมีการเอ็กซเรย์นะคะ ช่องท้องหรือว่ามีการทำอัลตราซาวด์หรือการทำสวนทางทวารหนักนะคะ จะเป็นการรักษาไปด้วย การผ่าตัดก็จะต้องมีการ ตัดนะคะลำไส้ที่เน่าแล้วก็มีการต่อลำไส้ที่ดีเนี่ยคืนเข้ามาสำหรับการป้องกันการเกิดโรคนะคะโดยการรับวัคซีนนะคะหรือว่าการดูแลเรื่องความสะอาดในเรื่องของอาหารและน้ำดื่มรวมถึงของเล่นนะคะที่เด็กๆเนี่ยอาจจะเอาเข้าปากได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกไม่สบายนะคะมีอาการอาเจียนปวดท้องนะคะท้องเสียเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าประมาทนะคะก็คงจะต้องเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะคะถ้าเกิดว่าการรักษาเบื้องต้นไม่ดีขึ้นก็ควรจะรีบพาน้องกลับไปให้คุณหมอช่วยตรวจดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นโรคลำไส้กลืนกันได้